สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับชอบหลังช่างนะครับในรายการศึกมวยไทยพันธมิตร มวยฮิตวันจันทร์ครับณประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู หมายเลข ยี่สิบสี่ เริ่มแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจากสนามมวยสยามเวิลด์สเตเดียมตะวันนาบางกะปินะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่เวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างเมสซี่เกียรติอำนาจ จะพบกับเพชรสุขใสพิทักษ์ทางหลวง ต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่เวทพิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์นะครับเป็นทางฝั่งพรสิริสอสิริรัตน์จะพบกับเพชรใหม่ลูกเจ้าแม่สายวาลี ส่วนคู่ที่สามครับรองคู่เอกชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์ครับเป็นทางฝั่งเคนแจ็คสันมวยไทยยิม จะพบกับเลียงผาดาวเด่นมวยไทย และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์เพชรตัดเพชรครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรเรนูเกียรติธงยศ จะพบกับเพชรขุนศึกพิทักษ์ทางหลวงนะครับ ก่อนไปดูน้ำหนักในตัวมวยหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับฝากแฟนหมัดมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปดูน้ำหนักในตัวมวยหลังช่างพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือเมสซี่เกียรติอำนาจนะครับนักชกดาวรุ่งวัยสิบห้าปีครับมวยจากจังหวัดสงขลาผลงานฟอร์มหลังของเมสซี่มีแพ้น็อกที่หนึ่งให้กับเพชรวังหินไทยบิดยิมครับที่นครปฐม แล้วก็หลังจากนั้นครับไปแพ้คะแนนให้กับยอดพิชิตสิทธิโพแก้วที่กระบี่ครับเมื่อมิถุนายนหกแปดที่ผ่านมา ส่วนผู้ชกทางขวามือครับรายนี้เป็นเพชรสุขใส พิทักษ์ทางหลวงนะครับหรือเจ้าคูริบสอริเดียสิทธิผู้ใหญ่พรชัยนี่ตัวเดียวกันนะครับนักชกรุ่นพี่วัยสิบเก้าปีครับจากนครศรีธรรมราชผลงานฟอร์มหลังของเพชรสุขใสนะครับมีชนะที่สองตองเคลูกกรมหลวงที่สุราษฎร์และก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับเจ้าวายุชอเกตวีนาที่ตะวันนาบางกะปิเมื่อเดือนกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ คู่ที่หนึ่งของรายการครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับ น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าครับเมสซี่มาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดแปด นะครับขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับรูปร่างช่วงชกนี้สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรขณะที่คู่ชกเพชรสุขใสครับขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก น้ำหนักนี่มาขาดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับรูปร่างช่วงชกสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าต่างฝ่ายต่างมาหย่อนกันคนละคนละหน่อยนะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่คี่กันนะครับ คู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับเมสซี่นี่เป็นรุ่นน้องนะครับเป็นมวยเตะซ้ายจิ้มซ้ายเตะพับเตะคาในมีตีสู้ทักษะอาวุธมวยดูดีครับเมสซี่แต่ว่า เบียดเสียสีแล้วมีความบอบบางครับต้นๆนี้พอได้ไปปลายมีเหี่ยวมีแฟบนะครับส่วนคู่ชกเจ้าเพชรสุขใสรายนี้เป็นมวยซ้ายไฟเตอร์บูสู้เปิดเกมชนครับเตะซ้ายต่อยซ้ายความพยายามดีรายนี้ตุบตับไปเรื่อยครับจังหวะเดินทำนี่ก็ต้องเก็บกันอาวุธให้ดีนะครับถ้าไม่ยกบังรับเยอะๆนี่ก็ดูว่าจะยุบย่นได้เหมือนกันนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับคู่นี้ซ้ายเจอซ้ายครับประเภทนอกกับในครับบู๊กับบุญเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมออกชอบหลังฝั่งเจ้าเพชรสุขใสหรือเจ้าคูริบนะครับรุ่นพี่ครับรายนี้เดินเตะเดินต่อยบุกบูสู้ดีนอกในเพชรสุขใสสู้ทุกลูกครับมองว่าเบียดไปเบียดมาโดนต่อโดนยืดเยื้อไปแล้วมากยกนี้ดูว่าจะดุดันกว่านะครับคู่ประโดของรายการครับออกชอบหลังฝั่งเพชรสุขใสพิทักษ์ทางหลวงมองด้วยชนะเจ้าเมสซี่เกียรติอำนาจนะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับคู่นี้เป็นมวยเวทเล็กๆนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือพรสิรินะครับสสิริรัตน์นะครับนักชกดาวรุ่งวัยสิบสี่ปีครับจากอุบลราชธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าพรสิรินะครับก็มีแพ้คะแนนให้กับเฮงเฮงอวันเชิด จากนั้นมาแพ้น็อกที่สามให้กับตังนายโก้หนองแบนนะครับหลังสุดแพ้คะแนนให้กับไก่ฟ้าส่วนอาหารปลีกไม้นะครับเมื่อกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมาที่ตะวันนาบางกะปินะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มนี่ดูว่าจะสะดุดสะดุดนะครับส่วนผู้ชกทางขวามือครับรายนี้เป็นเพชรใหม่ลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับนักชกวัยสิบหกปีจากอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับ ผลงานฟอร์มหลังของเพชรใหม่ครับมีชนะน็อกที่สามครับธนูเพชรต่อย้ำส่วนที่อ้อมน้อยนะครับไฟนั้นก็สับศอกชนะน็อกไปและก็หลังจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าเมฆลาลูกบ้านใหญ่ครับที่ตะวันนาบางกะปิเมื่อเดือนมิถุนายนหกแปดที่ผ่านมานะครับ คู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับเป็นมวยเวทเล็กๆชุดดาวรุ่งนะครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าต่างฝ่ายต่างมาก็จึงได้เท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมของทั้งคู่นะครับพรสิรินี่หนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยส่วนคู่ชกเจ้าเพชรใหม่นะครับ สูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สู้บอลเทนนิ่งแคมป์นะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับพรสิริเป็นมวยเชิงครับรายนี้ฝีมือดีดักเตะดักแทงอาวุธดูครบเครื่องนะครับเป็นลูกชายของสิริมงคลพีเคแสนชัยนะครับสายเลือดดีด้วยรายนี้ทักษะมวยนี่ใช้ได้เลยครับเจ้าพรสิริแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ดีครับสะดุดสะดุดแพ้ตลอดนะครับไฟนี้ก็ต้องเรียกความมั่นใจแล้วก็หาฟอร์มเก่งให้กับตัวเองต่อไปนะครับส่วนผู้ชกเจ้าเพชรใหม่รุ่นพี่ครับรายนี้เป็นมวยครบเครื่องเป็นประเภทเตะต่อยแรงครับแล้วในมีตีสู้ด้วยรายนี้สู้ดีนะครับเพชรใหม่มีโต้มีเถียงตลอดช่วงหลังก็ดูว่าจะสดแรงขึ้นมารายนี้เป็นหลานชายของสู้บอลนะครับคู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยก็ดูแล้วก็ใกล้เคียงกันนะครับในส่วนของเนื้อตัวดูแน่นดูเป๊ะด้วยกันทั้งคู่ครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งมวยฟอร์มสดนะครับอย่างเจ้าเพชรใหม่นะครับดูว่าต้นๆเนี่ยหนักแรงครับมีลูกเตะขาเจาะยางแล้วก็มีหมัดมีศอกอันตรายนะครับมองว่าเข้าก่อนได้รุ้นก่อนครับเพราะว่ารายนี้หนักแรงแล้วก็ สู้ทุกลูกนะครับเข่าในก็มีจับมีขวางด้วยเบียดไปเบียดมาเองทีค่าทีดูว่าร่างกายและก็ฟอร์มชั่วโมงนี้จะดูเข้าที่เข้าทางกว่านะครับคู่ที่สองของรายการครับออกชำลังฝั่งเจ้าเพชรใหม่ลูกเจ้าแม่สายวาลีมองดูชนะเจ้าพรสิริสอสิริรัตน์นะครับ มาถึงคู่ที่สามครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านซ้ายมือก่อนครับนี่คือเคนนะครับแจ็คสันมวยไทยครับหรือเจ้าพานุรัตน์เล็ก หรือชัยชูโชคสอแสนรักนะครับนักชกวัยสิบห้าปีมวยจากอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับผลงานฟอร์มหลังของเคนครับมีเสมอกับเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจดนะครับจากนั้นมาชนะคะแนนเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจดหลังสุดแพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรก้องฟ้าวันของโอมนะครับเมื่อกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมาที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยผลงานฟอร์มหลังนี่สามไฟสามรสชาติเลยนะครับส่วนคู่ชกทางขวามือครับรายนี้เป็นเลียงผาดาวเด่นมวยไทยครับหรือเจ้าลาเล่จักรยานมวยไทยนะครับนักชกวัยสิบห้าปีครับมวยจากอำเภอเชือกอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช ผลงานฟอร์มหลังของเลียงผาครับมีชนะคู่ที่สามนะครับยอดเพชรเอกบุมเด็กเซียนนะครับที่อ้อมน้อยจากนั้นก็มาแพ้คะแนนให้กับจักริดเกียรติฟูเฟื่องที่อ้อมน้อยหลังสุดนี้แพ้นกที่สี่ให้กับโจโฉบูมเด็กเซียนครับที่ตะวันนาบางกะปิเมื่อเดือนกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับผลงานสามไฟของเลียงผาชนะหนึ่งแพ้ไปสองนะครับ คู่รองของรายการครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าเคนขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่จุดหก ลด ศูนย์จุดหก นะครับรูปร่างช่วงชกนี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรปล่อยปล่อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ ซี ซี มวยไทยนะครับ ขณะที่เจ้าเลียงผานะครับขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยสามจุดแปด ลดอ่าน้ำหนักในขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับมาหย่อนเล็กน้อยรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรปล่อยปล่อยห้าสิบกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ดาวเด่นมวยไทยที่สุราษฎร์ธานีนะครับคู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็ไม่ห่างนะครับใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันเนื้อตัวจากรูปดูเป๊ะทั้งคู่ น้ำหนักปล่อยๆดูแล้วก็พอๆกันครับคู่นี้ประเภทเก่าๆด้วยกันทั้งคู่นะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่ครับเจ้าเคนนี่ก็เป็นประเภทมวยเปิดเกมชนตื้อนะครับเตะนำปั้มตีเข่าในแข็งแกร่ง เคนเป็นมวยที่บูสู้และมีความพยายามสูงนะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมเชิงจะดูเป็นรองตามทรงเคนก็ต้องเบียดติดชิดในครับชวนทะเลาะถ้ามายึกยึกยักยักคิดช้านำช้านี่ก็ดูว่าจะรับแข้งได้เคนนี่ก็ต้องรู้ในท้ายรู้ที่เขาในไปปลายนะครับส่วนคู่ชกเจ้าเลียงผารายนี้ก็เป็นมวยเก๋าเกมนะครับตั้งรับเก็บกันดักเตะดักแทงครับขวาทีซ้ายทีใกล้ๆก็มีศอกอันตรายนะครับคือแกชิงทำและป้องกันนะครับหลักเหลี่ยมไหวพริบมวยนี่ใช้ได้แต่ว่าบทเบียดเสียสีไปแล้วไปปลายแกมียุบมีย่นนะครับคู่รองของรายการครับคู่นี้อายุอานามนี่ก็ไล่เลี่ยกันนะครับรวมถึงความสูงความยาวก็ดูแล้วใกล้เคียงกันนะครับ คู่รองของรายการครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วครับคู่นี้ผมออกชอบทางฝั่งเจ้าเคนนะครับเคนหรือเจ้าพานุรัตน์เล็กหรือชัยชูโชคเนี่ยคือแกเป็นประเภทเดินเตะเดินต่อยเดินเสียบเดินแทงแล้วเคนแกเป็นมวยบู๊สู้ห้ายกนะครับเข่าในนี่เหนียวแน่นเหนียวหนึบนะครับมองว่าโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยน้ำอึดน้ำทนเนี่ยจะดูว่ามั่นคงกว่านะครับคู่รองของรายการออกชอบทางฝั่งเจ้าเคนแจ็คสันมวยไทยมองว่าชนะเจ้าเลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับเพชรตัดเพชรครับทางซ้ายมือครับนี่คือเพชรเรนูเกียรติธงยศนะครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีมวยจากอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรเรนูครับมีแพ้คะแนนให้กับยอดอุดร บี เอช มวยไทยนะครับที่อ้อมน้อยจากนั้น มาแพ้คะแนนให้กับขุนพลเอิร์ธสอสมหมายนะครับที่ตะวันนาและก็หลังสุดนี้ชนะคะแนนเจ้าศรีวิชัยสอบุญมีฤทธิ์นะครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ชกทางขวามือรายนี้เป็นมวยฟอร์มสดครับนี่คือเพชรขุนศึกพิทักษ์ทางหลวงนะครับหรือก่อนหน้านี้ก็คือเจ้าขุนศึกมเหมทานนท์นะครับนักชกวัยสิบแปดปีจากจังหวัดนราธิวาสผลงานฟอร์มหลังของเพชรขุนศึกนะครับมีชนะที่สามดีแม็กเจดีมวยไทยนะครับชื่อราชดำเนินจากนั้นก็มาชนะที่สองครับเจ้าภูมิกอพันคุดที่ราชดำเนินหลังสุดนี้ชนะที่สามขุนศึกเอิร์ธ สอสมหมายครับที่ตะวันนาบางกะปินะครับเมื่อกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับสับศอกชนะน็อกไปเลยนะครับช่วงหลังนี้ฟอร์มสดนะครับสกอร์ต่ำครับแล้วก็จบสั้นตลอดนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าครับเพชรเรนูขึ้นชั่งได้เท่าพิกัดนะครับรูปร่างช่วงชกที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรปล่อยปล่อยห้าสิบเก้ากิโลกรัมครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติธงยศจังหวัดนครพนม ส่วนคู่ชกเจ้าเพชรขุนศึกนะครับขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดแปด ขาด ศูนย์จุดสอง รูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรปล่อยปล่อยหกสิบกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่พิทักษ์ทางหลวงที่นครศรีธรรมราชนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ย ถ้าตามภาพตามสายตาตามข้อมูลเนี่ยเพชรขุนศึกก็จะดูได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงดูได้ใหญ่นะครับเนื้อตัวดูดีดูเป๊ะทั้งคู่น้ำหนักไปปล่อยดูใกล้เคียงกันนะครับ คู่นี้ เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับเพชรเรนูเนี่ยเป็นมวยช่วงชกดีคือแก ชกกับใครก็ไม่ค่อยจะเสียเปรียบใครครับเพราะว่ารูปร่างแกดีนะครับแต่วันนี้มาเจอเพชรขุนศึกดูจะสั้นกว่าเล็กน้อยเพชรเรนูแกเป็นมวยเปิดเกมชนนะครับเข่าในแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีศอกงัดศอกฟันอันตรายหัวจิตหัวใจนี่ดูใช้ได้เลยครับก่อนหน้านี้ผลงานฟอร์มดูสะดุดนะครับเพชรเรนูแพ้ตลอดเพิ่งจะแจ้งเกิดได้ในไฟต์หลังสุด เพชรเรนูวันนี้นะครับนอกจากเข่าในที่แข็งแกร่งแล้วอาวุธรับหมัดศอกต้องมีมาเสริมนะครับถ้ามีแต่เข่าอย่างเดียวก็ดูว่าจะเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าจังหวะมวยแล้วก็ความหลากหลายจะดูเป็นรอง ส่วนคู่ชกเจ้าเพชรขุนศึกรายนี้เป็นมวยครบเครื่องรูปร่างดีโครงสร้างดีนอกได้ในเหนียวแน่นเลยครับรายนี้อาวุธมวยดูดีครับเพชรขุนศึกประเภททรงฝีมือผสมเข่านะครับช่วงนี้สดจีเลยครับชนะมารวดอยู่ในช่วงที่กำลังท็อปฟอร์มกำลังมั่นใจนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้วงในเพลงเข่าเนี่ยดีทั้งคู่นะครับดูแล้วน่าจะดวลเข่ากันไฟแลบแน่แพ้ชนะก็วัดกันที่แรงปลายครับข้อแข็งแรงใครดีก็เอาไปครับชัยชนะคู่เอกนำรายการเพชรตัดเพชรเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วผมมองชอบทางฝั่งเจ้าเพชรขุนศึกนะครับรายนี้จังหวะมวยดีครับมีทั้งรุกแล้วก็มีทั้งรับวงนอกดักเสียบดักแทงครับส่วนวงในเพลงเข่าใกล้เคียงคู่ขี้เพชรขุนศึกก็ยังมีจังหวะวงนอกเล่นฝีมือให้ได้ลุ้นอีกหนึ่งช็อตนะครับเบียดไปเบียดมายืดเยื้อกันไปแล้วมากยกอาวุธมวยดูว่าจะหลากหลายแล้วก็มีเยอะกว่านะครับคู่เอกของรายการครับออกชำลังฝั่งเจ้าเพชรขุนศึกพิรักทางหลวงหรือเจ้าขุนศึกมเหมทานนท์มองด้วยชนะเจ้าเพชรเรนูเกียรติธงยศนะครับ เดี๋ยวเรามาทวนครับมวยรักมวยชอบครับในช่องบังช่างศึกมวยไทยพันธมิตรกันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับออกชอบหลังฝั่งเจ้าเพชรสุขใสพิทักษ์ทางหลวงนะครับประเภทเดินเตะเดินต่อยบุกบูสู้ดีดูว่าดุดันกว่ามองว่าชนะเจ้าเมสซี่เกียรติอำนาจส่วนคู่ที่สองของรายการครับออกชอบหลังฝั่งเจ้าเพชรใหม่ลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับต้นๆก็หนักแรงครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดศอกงัดศอกฟันอันตรายสู้ดีและก็มีฮึดตลอดช่วงหลังสดแรงขึ้นมามองว่าชนะเจ้าพรสิริสอสิริรัตน์ส่วนคู่รองของรายการออกชอบเป็นมวยดาวชาบูนะครับไปที่เจ้าเคนแจ็คสันมวยไทยครับประเภทเปิดเกมเดินชนเดินเตะเดินต่อยเดินเสียบเดินแทงตุ๊บตับไปเรื่อยและนี่เป็นประเภทดุดันแล้วก็ขยันนะครับวันนี้มองว่าชนะเจ้าเลียงผาดาวเด่นมวยไทยและคู่เอกนำรายการออกชอบเป็นมวยดาวพิซซ่านะครับไปที่เจ้าเพชรขุนศึกพิรักทางหลวงนะครับทรงฝีมือผสมเข่านะครับอาวุธมวยดูจะหลากหลายและก็มีเยอะกว่ารวมถึงอาวุธรับครับไม่ว่าจะเป็นลูกเตะก้านคอศอกงัดศอกฟันนี่หวังผลได้ตลอดครับมองว่าชนะเจ้าเพชรเรนูเกียรติธงยศนะครับ ก็จบเลยนะครับกับชอบหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์นะครับแฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ